สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ มาเจอกับครูเบญอีกเช่นเคยนะคะ มาค่ะ ตามคำเรียกร้องของหัวข้อนี้นะคะ คิดว่านายหน้าหลายๆคนนะคะ ที่เริ่มต้นทำนายหน้าอสังหาจะเจอเอ่อ ปัญหาเดียวกันนะคะเนาะวันนี้ครูเบญก็จะมาบอก อ่าสามข้อที่ต้องรู้นะคะเนาะสามข้อที่ต้องรู้ถ้าเจ้าของทรัพย์เนี่ยนะคะ ให้เอาทรัพย์มาทำการตลาดแต่ว่า เอ่อไม่อนุญาตให้ ให้ไปดูทรัพย์ก่อนแบบนี้นะคะ ว่าเฮ้ยแล้วเราต้องทำแบบไหนต้องทำยังไงดีครูเบญเพราะว่า เอ่อเราก็อยากจะไปดูทรัพย์แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าปัญหาของนายหน้าส่วนใหญ่ก็คือยังไม่มีลูกค้านะคะ วันนี้ครูเบญจะมาบอกสามข้อนะคะ ที่นายหน้าอสังหามือใหม่ควรรู้นะคะ แล้วก็ต้องทำยังไงดีนะคะ แบบว่า เพื่อที่จะ ได้ ไปดูทรัพย์นะคะเนาะโอเค มาเรียนรู้กันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นไลฟ์ครูเบญก็จริงๆจะทำเป็นคลิปนะคะ แต่คิดว่าเป็นคลิปเนี่ยมันจะยาวเกินไปนะคะเออมันมันอยากจะให้เนื้อหาแบบเต็มๆอะค่ะ ถ้าเป็นคลิปเนี่ยมันมันจะเป็นประเด็นช็อตสั้นๆเนี่ยแบบนั้นถ้าเป็นคลิปได้ แต่อันเนี้ยอยากอธิบายยาวๆเพื่อให้คนที่มาฟังเข้าใจแบบเออเข้าใจไปเลยแบบเนี้ยนะคะ ก็เลยแบบเป็นไลฟ์ดีกว่าเวลาที่มัน เอ่อเป็นคลิปวิดีโอมันจะได้แบบยาวๆไปแบบนี้นะคะเนาะ อ่ะโอเค มาเริ่มเลยนะคะเอ่อครูเบญจะให้สามข้อควรรู้นะคะสำหรับคนที่ โทรไปดีลทรัพย์แล้วนะคะ ถึงขั้นที่แบบว่าเอ่อเจ้าของเนี่ยเขาอนุญาตนะคะ ให้เอารูปไปทำการตลาดได้นะคะ แต่ทีนี้เอ่อเจ้าของเนี่ยเขาแต่เขาไม่ให้ไปดูทรัพย์ก่อนนะเออ ทีนี้ครูเบญเอ่อ แล้วจะทำยังไงดีครูเบญคืออยากจะไปดูทรัพย์ก่อนนะแต่เรายังไม่มีลูกค้านะคะอ่ะมาดูสามข้อนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คือ เอ่อคุณต้องรู้ก่อนว่าจุดประสงค์ของการไปดูทรัพย์นั้นน่ะคุณไปดูเพื่ออะไรนะคะ คุณไปดูเพื่ออะไร เออจะอยากจะไปดูทรัพย์อะแต่คุณไม่มีลูกค้า แต่คุณอยากจะไปเจอเจ้าของอะคุณคุณคุณจะไปดูทรัพย์ตรงนั้นอะเพื่ออะไร เช่น เอ่อยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ สมมติว่าเอ่อเป็น เราเห็นแบบห้องไม่สวยเลยอย่างเงี้ยสมมตินะว่าเจ้าของถ่ายรูปไม่ครบ ถ่ายรูปมุม มุมแบบ เออถ่ายแค่เฟอร์นิเจอร์เป็นทีละตัวแบบนี้แต่เราอยากจะเห็นภาพรวมของห้อง แล้วก็ เราเนี่ยอยากจะไปตกแต่งห้องให้กับเจ้าของ เช่น เอ่อไปวางพ็อปให้มันสวยๆเพื่อที่จะไปถ่ายรูปใหม่อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คือจุดประสงค์ที่คุณจะเข้าไปถูกต้องไหมอ่าแบบเนี้ยคุณก็สามารถที่จะไปคุยกับเจ้าของได้ว่าเพราะอะไรคุณถึงอยากจะไปดูทรัพย์เขาก่อนก่อนที่จะมีลูกค้ามาแบบนี้นะคะ เช่นอาจจะไปดูแลไปตกแต่งช่วยตกแต่งทรัพย์ให้ทรัพย์ดูสวยขึ้น สวัสดีนะคะ ทุกคนที่เข้ามานะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายครูเบญได้นะคะ เนาะมีคำถามเม้นต์มาได้นะคะ ตอนนี้สามารถตอบได้เลยนะคะ อ่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ แบบว่าคุณสามารถไปเจรจากับเจ้าของได้ว่าเออพอดีเบนเห็นเอ่อห้องพี่ที่ประกาศมานะคะอ่า เอ่อเบนอยากจะช่วยเข้าไปถ่ายรูปให้ที่แล้วก็ไปตกแต่งห้องให้ใหม่ด้วยแบบนี้นะคะตกแต่งห้องให้ใหม่หมายถึงว่าวาง prop ให้มันแบบ สวยๆแล้วให้ห้องมันน่าอยู่มากกว่านี้แล้วก็เพิ่มการตัดสินใจให้ให้กับลูกค้าแบบนี้เป็นต้นนะคะเนาะเพราะว่าเอ่อบางเคสเนี่ยบางทีเนี่ยคือเราเห็นทรัพย์แล้วเนี่ยเราเรารู้เลยว่าแบบ เออมันไม่ได้อะเราจะเอาตรงเนี้ยไปไปเสนอให้กับลูกค้าแล้วคือแบบบางทีมันมืดมากหรือบางทีแบบ เรียกว่าอะไรอะ มันไม่ได้มุมมันไม่มันไม่ได้ลูกค้าไม่เห็นแบบ ภาพแบบภาพรวมแบบนี้ค่ะของห้องเป็นต้นนะคะเออแบบนี้คุณก็สามารถที่จะไปคุยกับเจ้าของแล้วเวลาคุยหรือว่าเทคนิคการคุยเนี่ยคุณต้องคุยในเชิงลักษณะที่ว่าเจ้าของเขาจะได้รับผลประโยชน์กับการกับสิ่งที่ที่ที่คุณจะไปอ่ะจะไปทำห้องเขาจะไปช่วยเขาอะค่ะเออเนี่ย คุณต้องรู้จุดประสงค์ของการที่คุณจะเข้าไปดูทรัพย์ นะคะต้องรู้ก่อนว่าจุดประสงค์ของการเข้าไปดูทรัพย์ครั้งนี้คืออะไรคุณจะได้เตรียมเรื่องที่จะไปเจรจากับทางเจ้าของนะคะว่าเออที่เราจะเข้าไปดูทรัพย์ตรงนี้เราจะไปช่วยเขาในเรื่องของอะไรทำไมเราถึงต้องไปดูทรัพย์ก่อนที่จะต้องพาลูกค้ามาตรงนี้คุณต้องไปหาคำตอบให้ได้นะคะว่าเพราะอะไรคุณถึงต้องไปดูทรัพย์ก่อนคือคือเข้าใจนะคะว่าทำไมเจ้าของเขาถึงไม่ให้นายหน้าไปดูทรัพย์ก่อนเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเขาเสียเวลานะคะเขาเสียเวลาที่ถ้านายหน้ามาดูทรัพย์แต่ไม่มีลูกค้ามาเขาจะเสียเวลามาเปิดห้องทำไมถูกต้องไหมคะคุณต้องทำให้เขารู้ว่าการที่เขาอะสละเวลาของเขามามันจะเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นผลดีเป็นข้อดีกับ เอ่อกับตัวเขายังไงกับตัวเจ้าของยังไงเป็นต้นนะคะเนาะแบบสลับกันเลยก็ได้ค่ะสมมติว่าเราเป็นเจ้าของเองแล้วนายหน้ามาพูดแบบนี้ เป็นเราเนี่ยเราเราจะเปิดห้องให้นายหน้ามามาดูทรัพย์เราไหมมามาถ่ายรูปให้เราไหมแบบนี้นะคะเออทั้งๆที่นายหน้าไม่มีลูกค้าเนี่ยเป็นเราเนี่ยเราแล้วแล้วแล้วนายหน้าคนนี้พูดแบบนี้เราจะเปิดไหมเป็นต้น นะคะฉะนั้นคุณต้องไปทำการบ้านมานะคะไปเตรียมคำถามมาไปทำการบ้านมาว่าจุดประสงค์ที่เอ่อคุณจะเข้าไปดูห้องในครั้งนี้คืออะไรแบบชัดเจนแล้วก็ชี้แจงเอ่อแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ อธิบายนะคะให้ทางเจ้าของเขาเข้าใจว่าคุณจะเข้าไปช่วยอะไรเขาโอเคไหมคะทุกคน เนาะ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะคะ พอพอคุณอธิบายให้เจ้าของเข้าใจเนี่ยนะคะหลายหลายต่อหลายเคสนะคะเจ้าของ อืมต้องบอกว่า อ่ะมันจะเป็นข้อที่สองนี่แหละนะคะ ข้อที่สองนะคะ สิ่งที่คุณต้องรู้คือทรัพย์ที่คุณทำเนี่ยเป็นเคสขายหรือว่าเคสเช่าอันนี้คือครูเบนให้ ให้ความรู้แบบแพงมากในหน้าเพจเลยนะ คือคุณต้องรู้ก่อนว่าทรัพย์ที่คุณทำเนี่ยเป็นเป็นเคสเช่าหรือว่าเคสขายนะคะ ความแตกต่างมันต่างกันนะคะ สมมติว่าถ้าเป็นเคสเช่าแบบนี้นะคะ เออถ้าเป็นเคสเช่าแน่นอนว่าเคสเช่ามันไม่ได้มีทำสัญญาปิดถูกต้องไหมคะ หลายต่อหลายคนทำงานนะคะ ทำได้แบบนี้นะคะ คือไม่เป็นไรเจ้าของก็ไม่ให้แม่ไปดูห้องก็ไม่เป็นไร เราก็เอารูปไปทำการตลาด แล้วเวลาที่มีลูกค้าเราก็แค่พาลูกค้ามาก็จบ ถูกต้องไหม เคสเช่ามันเป็นแบบนี้ แต่ที่ครูเบนจะบอกก็คือว่า เออ คุณทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเคสเช่านะ เอารูปไปทำการตลาดได้เลย แต่คุณต้องดูด้วยว่าเวลาที่ เราอะ เราก็เสียเวลาในการทำงาน ถูกต้องไหมคะ การจะทำทรัพย์แต่ละทรัพย์ครูเบนอยากจะให้คิดว่าเราอะ ต้องการปล่อยเช่าให้มันได้จริงๆ ถ้าสมมติว่าทรัพย์นั้นมัน รูปมันไม่ได้จริงๆแบบเนี้ยหรือรูปมันไม่สวยเราเราดูออกนะคะ เพราะเวลาที่เราทำเยอะๆเนี่ย เรารู้เลยว่าแบบถ้าเอาแบบนี้เสนอลูกค้าลูกค้าไม่เอาแน่ๆแบบนี้นะคะ คุณก็ต้องกล้าที่จะต้องคุยกลับไปที่ข้อหนึ่ง ต้องคุยกับเจ้าของให้ได้ว่าเพราะอะไรคุณต้องเข้าไป แล้วก็จะช่วยเจ้าของตกแต่งห้องใหม่นะ ไปวางเฟอร์ไปอะไรไปถ่ายรูปให้ใหม่เป็นต้นนะคะ เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าปล่อยแบบนี้ไปแบบไม่มีลูกค้าแน่นอนเป็นต้นแบบนี้นะคะ หรือถ้าเป็นเคสเช่ากรณีที่คุณแบบ จะเข้าไป เอ่อ จะเข้าไปก่อนเนี่ย ก็จะเป็นเคสที่แบบว่าคุณไม่เคยไปที่นั่นมาก่อนเลย แล้วคุณไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยส่วนกลางอยู่ตรงไหนอะไรเป็นยังไงแบบเนี้ยนะคะ เออ คุณก็ควรที่จะต้องเข้าไปก่อนนะคะ เพราะว่า เออ อย่าง อย่างที่ครูเบนเคยเจอประสบการณ์กับของตัวเองเลยนะคะ ก็คือแบบ เข้าไป พร้อมกับลูกค้าเลย โดยที่ตัวเองไม่เคยเข้าคอนโดนั้นก่อนตอนที่เริ่มทำแบบนี้นะคะ มันก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบ เฮ้ย ห้องเลี้ยวซ้าย ห้องเลี้ยวขวาวะ ส่วนกลางอยู่ชั้นไหนวะ คือแบบมันเหมือนแบบว่าไม่มีการเตรียมความพร้อมมาล่วงหน้า เออ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเวลาที่จะ present ลูกค้าเนี่ย เราควรที่จะ present อะไรยังไงแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเรามีการเตรียมความพร้อมมาก่อน เราได้มีโอกาสเข้าไปดูคอนโดนั้นมาก่อนว่าส่วนกลางอยู่ชั้นไหนอะไรเป็นยังไง คือได้รู้ข้อมูล มาก่อนเนี่ย มันก็จะทำให้เราเวลาที่เรามาเจอกับลูกค้าเคสจริงๆเนี่ย มันก็ จะทำให้เราทำงานแบบมีคุณภาพมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ก็ไม่ผิดนะคะ ถ้า ถ้าคุณแบบว่าอยากจะเอารูปมาทำการตลาดเลย แล้วก็มาพร้อมกับลูกค้า แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่า คุณก็ควรต้องหาข้อมูลเบื้องต้นมา มาให้ดีนะคะ เพราะว่าเผื่อลูกค้าเขาถามหน้างานคุณจะได้ตอบคำถามให้มันได้เป็นต้นนะคะ เนาะ อ่ะ อันนี้สำหรับสมมุติว่าคุณรู้แล้วนะคะ ว่าเป็นเคสเช่าแบบนี้คุณจะไปดูพร้อมลูกค้าก็ได้ หรือว่าคุณจะ เอ่อ มาดูก่อน ก็ได้นะคะ แล้วก็เจรจากับเจ้าของว่าทำไมคุณถึงต้องมาดูห้องก่อน มาเตรียมความพร้อมห้องก่อนที่ลูกค้าจะมานะคะ เนาะ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเป็นเคสขาย นะ ถ้าเป็นเคสขายแน่นอนว่า เอ คุณต้องเข้าไปดูห้องก่อนอยู่แล้วนะคะเพราะอะไรเพราะเคสขายเนี่ยมันต่างจากเคสเช่าตรงที่ว่ามันต้องทำสัญญาปิดตรงเนี้ยคุณก็ต้องไปเรียนรู้วิธีการทำสัญญาปิดวิธีการพูดสคริปต์เอ่อสคริปต์การพูดทำสัญญาปิดว่าต้องทำยังไงนะคะซึ่งตรงเนี้ย ถ้าคุณไล่ตามเพจครูเบนเนี่ยนะคะ มีหลายคลิปเหมือนกันนะที่ครูเบนสอนสัญญาปิดลองลองไปตามไล่ดูนะคะเนาะหรือแบบว่า เอ่อครูเบนก็จะมี มีพูดอะจำได้นะคะว่ามีพูดเรื่องสัญญาปิดนะคะเนาะ เนี่ยคุณก็ต้องไอจุดประสงค์ตรงนี้ก็คือว่าการไปทำเคสขายเนี่ย คือต้องไปทำสัญญาปิดตรงนี้แหละคุณต้องไปเรียนรู้วิธี พูดสคริปต์เพื่อที่จะได้เข้าไปดูห้อง นะคะ เพื่อที่จะไปเจรจากับเจ้าของเพื่อที่จะทำสัญญาปิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าคุณทำเคสขายแล้วคุณไม่หวังว่าจะทำสัญญาปิดคุณก็ไม่ต้องมายตรงนี้นะคะว่าจะต้องไปหาไปดูห้องก่อนแล้วก่อน เข้าใจไหมคะถ้าเคสขายคุณเอาตามให้ทันนะคะถ้าเคสขายคุณไม่ทำสัญญาปิด ก็ไม่จำเป็นต้องไปดูห้องก่อนคุณก็เอารูปไปนำเสนอลูกค้าได้เลยแล้วคุณคุณค่อยแบบ มาดูห้องพร้อมลูกค้าเป็นต้นแต่ถ้าเคสขายคุณ ต้องการทำสัญญาปิดคุณก็ต้องไปเรียนรู้วิธีการทำสัญญาปิด พูดยังไงสคริปต์การคุยกับเจ้าของยังไงเพื่อที่จะ ทำให้เจ้าของมาเปิดห้องให้คุณก่อนนะคะทั้งๆที่คุณยังไม่ไม่มีลูกค้ามาเป็นต้นนะคะอ่ะตรงเนี้ยคุณต้องรู้นะคะข้อที่สองคือว่าคุณทำนายหน้าคุณต้องรู้ว่าอันนี้มันเป็นเคสเช่าหรือว่าเคสขายแล้วเคสขายเนี่ยคุณก็ต้องมารู้ว่า เอ่อคุณจะทำสัญญาปิดไหมหรือว่าไม่ทำเป็นต้นนะคะเนาะเรียนรู้นะคะเรียนรู้วิธีการทำสัญญาปิดอันนี้เอ่อ สเกลนี้สำคัญทักษะนี้สำคัญนะคะครูเบนมีสอนฟรีหน้าเพจด้วยนะเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าอยากมาลงลึกเอ่อหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถติดต่อทางเพจได้นะคะแต่ว่าเอ่อสำหรับแต่มันมีฟรีหน้าเพจด้วยอะเออนะคะแล้วแล้วแต่เลยว่าคุณจะถนัดเรียนรู้แบบไหนนะคะหรือว่าเอ่อต้องการเรียนรู้เร็วหรือว่าเรียนรู้ลึกหรือว่าเรียนเรียนรู้แบบให้มีความรู้เฉยๆอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะมาต่อกันนะคะ อ่าต้องขอโทษด้วยนะคะมันจะมีเสียงดังข้างบ้านต่อต่อเติมนะคะ เอ่อ โอเคมาต่อนะคะทีนี้ข้อสามนะคะ คือจริงๆอ่ะ เอ่อ ข้อสามเนี่ยพอพอคุณรู้แล้วนะคะว่า คุณเลือก คุณเลือก คุณเลือกทำอะว่า ส่วนใหญ่จะเป็นเคสขายนะคะคุณเลือกก็เป็นเคสขายแล้วนะคะเพราะว่าเคสเช่าอ่ะบางทีก็ไม่ต้องไปดูก็ได้บางบางเคสเขาก็มีวิธีการที่แบบว่า ถ้าคุณคุยกับเจ้าของได้นะคะก็บางบางเคสเจ้าของเขาก็ จะฝากกุญแจไว้กับนิติบางเคสเขาก็จะฝากกุญแจไว้ mailbox เป็นต้นนะคะเคสเคสเช่านะแต่ทีเนี้ยเคสขายเนี่ย พอคุณเลือกแล้ว เลือกแล้วว่าจะทำเคสขายนะคะคุณก็ต้องเลือกให้ได้ว่าอันนี้ข้อที่สามนะคะคุณต้องเลือกให้ได้ว่าคุณจะทำสัญญาปิด หรือว่าไม่ทำสัญญาปิดนะคะไอ้ตรงเนี้ย ถ้าคุณเลือกที่จะไม่ทำสัญญาปิดนะคะ คุณก็ทำแบบเคสเช่าก็ได้ก็คือว่าก็รูปไปทำการตลาดได้เลยนะคะแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่คุณทำเคสขายแล้วคุณไม่ทำสัญญาปิด คุณก็ต้องยอมรับ ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ให้ได้นะคะความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นคืออะไร ก็คือ อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ได้ค่าคอมเป็นต้นนะคะเพราะว่ามันไม่มีเอกสารสัญญา ปิด ที่ระบุในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นที่ที่คุณต้องได้แบบนี้นะคะแต่ถ้าแบบ บางทีคุณเลือกที่จะไม่ทำสัญญาปิดแต่แบบจะไปทำตอนที่เอ่ออะไรอะพาลูกค้ามาแล้ว แล้วขอเจ้าของทำทีหลังแบบนั้นก็ได้นะคะแล้วแต่การเจรจานะคะว่าว่าคุณจะทำยังไงนะคะหรือว่าคุณจะใช้วิธีการที่แบบว่า คุยรายละเอียดผ่านทางไลน์เพื่อให้เป็นลายลักษณ์อักษรแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะแล้วก็ส่วนถ้าคุณเลือกที่จะทำสัญญาปิดตรงเนี้ย เน้นย้ำนะคะว่าสำคัญและจำเป็นมากที่ ที่คุณต้องไปเจอเจ้าของก่อนนะคะเพราะว่าคุณจะได้อธิบายในเรื่องของสัญญาปิดให้เขาฟังนะคะว่าคุณจะดูแลอะไรเขายังไงบ้างและ process ตรงนั้นที่เราไปเจอเจ้าของเนี่ยเราจะได้ให้เขาเซ็นสัญญาปิดให้เราตอนนั้นซึ่งมันจำเป็นนะคะเนาะซึ่งโดยปกติเวลาครูเบนทำเคสขายส่วนใหญ่แล้วครูเบนจะทำสัญญาปิดนะคะเพราะว่า ถ้าไม่ทำสัญญาปิดเนี่ยครูเบนมองว่าสำหรับตัวครูเบนนะคะไม่ผิดไม่ถูกนะคะถ้าใครจะไม่ทำนะคะ แต่ สำหรับตัวครูเบนอะมองว่าถ้าถ้าถ้าตัวครูเบนไม่ทำเนี่ย เหมือนกับว่าแบบ ตัวเองเนี่ยทำงานแบบเต็มที่แบบนี้นะคะแล้วแบบว่า พอมันจะบทที่มันจะไม่ได้ค่าคอมคือ บางทีมันก็ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า หรือบางทีเนี่ยสมมติว่ามีกรณีที่เราพาลูกค้าไปแต่เราไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าลูกค้าที่เราพาไปเนี่ยเขา เขาจะไปดีลกับเจ้าของ ข้างหลังหรือเปล่าอะไรแบบนี้ซึ่งซึ่งเราก็ทำอะไรไม่ได้ถูกต้องไหมคะถ้าเราไม่ทำสัญญาหรือว่าเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรเลยแบบนี้นะคะซึ่ง ตัวเบนเองเนี่ยมองว่าแบบมันไม่คุ้มค่ากับการลงแรงที่ทำนะคะ ฉะนั้นแล้วทุกทุกการลงมือทำที่ลงแรงไปเราควรที่จะได้ผลลัพธ์กลับคืนมาด้วย เพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายต่างๆนานานะคะ ไม่ว่าจะแบบ ค่าที่เราแบบ เอ่อเดินทางเราอะค่า ค่าเดินทางเราค่าเดินทางกี่รอบอะเดินทางไปดูห้องเดินทางแบบพาลูกค้ามาเปิดห้องกี่รอบอะนะไม่ใช่ว่าลูกค้าคนเดียวแล้วจะปิดได้เลยถูกต้องไหมคะมีค่าจิปาถะอีกเยอะแยะมากมายค่าการตลาดอีกอะค่าเสียเวลาในการทำงานของเราอีกเป็นต้นนะคะมีหลายอย่างฉะนั้นแล้วครูเบนเลยจะโฟกัสทรัพย์ที่ทำสัญญาปิดเป็นต้นนะคะอืม ซึ่งจริงๆแล้วสัญญาปิดเนี่ยครูเบนก็จะบอกแบบนี้นะคะว่าในตัวสัญญาเนี่ยเมื่อคุณทำในหน้าอิสระแล้วเนี่ยคุณสามารถกำหนดด้วยตัวคุณเองได้เลยนะคะว่าคุณจะทำกี่เดือนคุณคุยกับเจ้าของได้เลยเช่น คุณอยากทำสามเดือนคุณอยากทำหกเดือนคุณอยากทำหนึ่งปีแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่ถ้าแบบคุณทำบริษัทเขาอาจจะฟิกให้คุณก็ได้ว่าต้องต้องทำหนึ่งปีเพราะว่าผลพลอยได้ที่ทำหนึ่งปีคือบริษัทเขาจะได้ผลประโยชน์มากๆอยู่แล้วนะคะคือเขาสามารถเอาทรัพย์ไว้ในพอร์ตเขาแบบขายได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ทรัพย์ยังอยู่ในมือฉันหนึ่งปีแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่พอแบบเวลาคุณทำอิสระคุณจะทำแบบนั้นไม่ได้นะคะเออ คือสำหรับตัวครูเบนเองเนี่ยตัวเบนเองเนี่ยเบนรู้สึกว่า ถ้าความสามารถและศักยภาพของเราเนี่ยอ่ะสูงสุดเลยนะให้หกเดือน สัญญาปิดทำหกเดือนนะคะ แล้วแบบถ้าตัวเราเนี่ยหกเดือนเนี่ยเราทำเต็มที่กับสุดๆกับเจ้าของนะแล้วแบบมันขายไม่ได้จริงๆอ่ะหรือแบบมันมีเรื่องอะไรที่แบบทำให้จบปิดไม่จบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสำหรับเบนเองเบนก็โอเคเราทำเต็มที่แล้วเรา เบนปล่อยนะคะปล่อยแล้วเพื่อที่จะให้เจ้าของเขาไปขายเองหรือว่าให้นายหน้าท่านอื่นขายเผื่อแบบมันจะตรงจริตกับนายหน้าท่านอื่นบ้านแบบนี้ค่ะบ้านคอนโดแบบนี้เป็นต้นเพราะว่าจุดประสงค์ของเราอ่ะของครูเบนเนี่ยอยากจะให้เจ้าของขายได้คือเราก็ไม่ได้แบบอยากเอาทรัพย์เนี่ยมาอยู่ ในพอร์ตเราทั้งๆที่แบบมันมันมันขายไม่ได้อ่ะเอามาไว้เป็นปีอ่ะแบบเนี้ย ตัวตัวเบนเองอ่ะจะไม่สบายใจนะคะเพราะว่าเวลาที่ทำสัญญาปิดแล้วเนี่ยมันต้องมีการ follow up กับเจ้าของตลอดแล้วก็เจ้าของเขาก็จะถามเราตลอดใช่ไหมคะว่าแบบเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างแล้วแบบเราขายไม่ได้สักทีผ่านไปเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วอะไรเงี้ยมันจะเครียดมากกว่านะคะที่แบบว่า ตัวเบนนะตัวเบนนะมันจะเครียดมากกว่าว่าแบบเออทำไมยังขายให้เขาไม่ได้แบบนี้นะคะ เออตัวอย่างที่ ตอนนั้นนะที่เบนเริ่มต้นทำเป็นเคสแรกมันเลยจำได้นะคะแบบว่าเบนไปทำทรัพย์ เอ่อของกรมบังคับคดีแล้วเบนแบบ ให้นักลงทุนนะคะแบบพานักลงทุนไปประมูลทรัพย์ใช่ไหมคะแล้วแบบว่า เออไปประมูลทรัพย์มาได้แล้วเบนก็ดูแลเขาตรงที่ว่า จะรับผิดชอบในการขายบ้านให้เขาด้วยนะคะไปพานักลงทุนไปประมูลพอไปประมูลเสร็จปุ๊บก็มารีโนเวทตกแต่งอะไรยังไงให้เขา เสร็จ process ตรงนี้ก็ต้องรับผิดชอบในการขายบ้านให้เขาด้วยแบบนี้นะคะซึ่ง process ตรงนั้นเนี่ยพอพอช่วงที่แบบรับผิดชอบขายบ้านให้เขาเนี่ยทำให้รู้เลยว่าแบบ หืม ยิ่งขายบ้านให้เขาเนี่ยยิ่งเรามีความรับผิดชอบแบบเราต้องรับผิดชอบอะแล้วเราขายบ้านให้เขาได้ช้าเนี่ย รู้สึกผิดในใจมากเลยนะคะตัวเบนเองเนี่ยนะคะเออรู้สึกผิดในใจว่าแบบเออเราอยากทำยังไงก็ได้ให้เขาขายไวเราแบบ co-agent เลยนะเราแบบว่ายอมยอม co-agent เลยแบบเนี้ยนะคะแบบเพื่อที่จะให้เขาขายได้ไวๆเป็นต้นแบบเนี้ยนะคะฉะนั้นแล้วเวลาที่คุณทำงานจริงๆอ่ะคุณจะรู้นิสัยตัวคุณเองนะคะว่า ว่าตัวคุณเนี่ยชอบหรือว่าถนัดหรือว่าแบบ ไลฟ์สไตล์ในการทำงานน่ะเป็นแบบไหนนะคะแบบว่าเออแต่อย่างตัวเบนเองพอทำแล้วอ่ะเบนรู้แล้วว่าไลฟ์สไตล์การทำงานของเบนอ่ะเบนไม่ชอบ ดองทรัพย์ไว้นานดองทรัพย์ไว้นานหมายถึงว่าคือถ้าเราขายไม่ได้เราก็ยอมรับว่าเราขายเขาไม่ได้เราทำเต็มที่แล้วนะเราควรที่จะปล่อยให้เขาได้ไปขายหรือว่าให้นายหน้าคนอื่นได้มาขายเพื่อให้เจ้าของแบบเขาขายออกได้ไวๆแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่แบบว่าถ้าปีหนึ่งขายเขายังไม่ได้คือตัวเองรู้สึกผิดว่าแล้วกูจะไปทำกับเขานานขนาดนั้นทำไมเข้าใจไหมคะเออเป็นต้นนะคะ เวลาคุณทำเนี่ยคุณจะรู้เองนะคะเพราะว่าอย่างตัวเบนพอเบนขายบ้านหลังนั้นเนี่ยมันใช้เวลาขายแบบ นานนะ พอ renovate ตกแต่งอะไรเสร็จขายแบบ co-agent ด้วยอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าอยากขายบ้านออกให้ไวๆแบบนี้แบบ หกเจ็ด เดือนนะหลายนานมากเหมือนกันนะคะบ้านหกกว่าหกล้านกว่าแบบนี้นะคะแบบ พอเป็นเคสนั้นนะคือจบเลยนะแต่เคสนั้นเนี่ยได้เรียนรู้หลายอย่างนะคะอันนี้คุณต้องไปเรียนรู้เลยนะคะว่าการเลือก farming ก็สำคัญนะคะเพราะว่าตอนนั้นอะเบนได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากๆเลยกับเคสแรกที่ขายบ้านเนี่ยนะคะคือแบบ ไปเอา farming ที่ไกลจากตัวเองมากๆค่าแท็กซี่ก็ไปกลับห้าร้อยแล้วค่ะไปก็สองร้อยห้าสิบมาก็สองร้อยห้าสิบแล้วอะคือมันไม่คุ้มนะคะกับการที่ที่จะทำแบบเนี้ยนะคะเออเราเราเดินทางเยอะเราก็เลยใช้การ co-agent ให้ agent ที่อยู่พื้นที่นั้นไปเปิดทรัพย์แบบนี้เป็นต้นนะคะเนาะ คืออยากจะเป็นกำลังใจให้มือใหม่ นะคะหลายๆคนนะคะที่เพิ่งเริ่มต้นทำนายหน้านะคะว่าให้ลองทำให้ทำให้ทำก่อนนะคะแล้วคุณจะรู้แบบไลฟ์สไตล์การทำงานของคุณนะคะเอ่อที่ครูเบนพูดในเรื่องของสัญญาปิดอะบางคนนะคะอย่างเพื่อนครูเบนบางคนเขาก็ไม่ทำสัญญาปิดเลยนะคะเออเพราะเขาสบายใจตรงที่ว่า ฉันไม่อยากจะไปรับผิดชอบ อะไรกับทางเจ้าของแล้วแบบ ไม่ชอบ moment ที่เจ้าของต้องมาทวงถามแบบนี้นะคะที่เบนครูเบนถามเพื่อนนะว่าทำไมถึงไม่ทำสัญญาปิดเขาก็บอกว่าเขาไม่ชอบ moment ที่เจ้าของมาทวงถามว่าแบบไปถึงไหนแล้วมีลูกค้ามาแล้วหรือยังเป็นยังไงบ้างคือเจ้าของอาจจะจี้เขาอาจจะเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีแบบนั้นมานะคะมันเลยกลายเป็นว่า ทรัพย์ต่อๆไปคือเขาไม่ทำสัญญาปิดเลยเป็นต้นซึ่งมันก็ไม่ผิดแล้วเขาก็เลือกทำกับเจ้าของที่เขารู้สึกว่าเจอแล้วเขาทัชแล้วมันไว้ วางเขาไว้วางใจเจ้าของเจ้าของไว้วางใจเขาคือแบบใจแลกใจไปเลยอ่ะเขาชอบทำงานกับลักษณะเจ้าของที่นิสัยแบบนั้นแบบนี้ก็ทำได้ นะคะเนาะฉะนั้นแล้วอย่ากลัวนะคะมือใหม่ครูเบนจะบอกว่าอย่ากลัวในการเริ่มต้นนะคะถ้าแบบ คือต้องบอกว่า กลัวก็ได้นะครูเบนก็กลัวอย่าพูดว่าอย่ากลัวก็ไม่ได้นะคะแต่แบบ ให้ทำทั้งๆที่กลัวได้นะคะ <laughs> เพราะว่าตัวครูเบนแบบ กลัวได้ความกลัวเป็นเรื่องที่ดีนะคะกลัวแบบว่าพอว่าเราพอพอเวลาเรากลัวเนี่ยเราจะมีความระมัดระวังมากขึ้นนะคะแต่อย่ากลัวมากจนเกินไปจนไม่ได้ลงมือทำอะค่ะกลัวแบบพอประมาณนะคะเออกลัวได้กลัวเออพอเรากลัวเรื่องเนี้ยเราก็จะแบบระมัดระวังแล้วไปหาความรู้เรื่องนี้เพิ่มเป็นต้นแบบเนี้ยเออฉันกลัวแบบฉันจะปิดการขายไม่ได้สมมติ เออฉันกลัวเรื่องนี้ฉันจะต้องไปเรียนรู้การปิดการขายเพิ่มขึ้นฉันกลัวว่าถ้าฉันไปแล้วฉันจะทำสัญญาปิดไม่ได้เจ้าของฉันจะไม่ยอมทำกับฉัน เออฉันก็จะไปเรียนรู้ว่า คนที่เขาทำสัญญาปิดเขาพูดเขาเจรจากับเจ้าของแบบไหนเป็นต้น แต่ไม่ใช่กลัวโอ้ทำอันนั้นก็ได้อันนี้ก็ยากท้ายที่สุดไม่ได้ทำนายหน้าเลยแบบนี้นะคะเนาะอ่ะโอเคมาสรุปนะคะสามข้อต้องรู้นะคะเจ้าของอ่าให้เอาทรัพย์ไปทำการตลาดได้นะคะแต่ไม่ให้ไปดูห้องก่อนนะคะอ่ะ ต้องทำยังไงนะคะคือสามข้อต้องรู้คือข้อแรกคือคุณต้องรู้ก่อนว่าจุดประสงค์ที่ไปดูทรัพย์เนี้ยไปดูเพราะอะไรนะคะอยากจะไปดูทรัพย์เพื่อที่จะไปถ่ายรูปหรือว่าอยากจะไปดูทรัพย์เพื่อที่จะทำสัญญาปิดหรือว่าจะทำอะไรนะคะจะช่วยเจ้าของเขาแบบไหนยังไงนะคะข้อที่สอง คุณต้องรู้ว่าเคสที่คุณทำอยู่เนี้ยเป็นเคสเช่าหรือว่าเคสขายมันมีความแตกต่างกันแบบไหนครูเบนได้อธิบายในเนื้อหาแล้วนะคะว่าเป็นแบบไหนยังไงนะคะเคสเช่าจะไปดูก่อนก็ได้หรือว่าไม่ไปดูก่อนก็ได้นะคะอ่าถ้าแบบรูปมันสวยอะไรแล้วคุณก็เอาไปหา ไปทำการตลาดได้เลยแต่ถ้าแบบห้องมันไม่ได้สวยหรือว่าเออคุณแบบมันมันได้มากกว่านี้คุณจะไปบริการเจ้าของคุณก็ไปคุยกับเขานะคะแล้วถ้าเป็นเคสขายคุณก็ดูว่าแบบ ไปช่วยอะไรเขานะคะเออแล้วก็มีสคริปต์การทำสัญญาปิดไปด้วยนะคะแล้วก็ไปคุยรายละเอียดนะคะว่าเป็นแบบไหนดูแลเขายังไงนะคะส่วนข้อที่สามก็คือว่า เอ่อ คุณต้องไปเรียนรู้นะคะว่าอันนี้เจาะแล้วนะคะข้อที่สาม ต้องไปเรียนรู้ว่าถ้าคุณเลือกที่จะทำเคสขายนะคะคุณต้องรู้ว่า ไลฟ์สไตล์ของคุณเนี่ยคุณจะ ทำสัญญาปิดหรือว่าไม่ทำนะคะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นเชื่อมโยงกับหัวข้อไงคะว่าจุดประสงค์ที่คุณต้องต้องเข้าไปดูอ่ะคุณไปดูเพราะอะไรอ่ะซึ่งซึ่งซึ่งจากที่ครูเบนเอ่อถามลูกศิษย์มาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้นะคะที่แบบว่าอยากจะเข้าไปดูห้องก่อนเพื่อที่แบบ จะไปถ่ายรูปคุยรายละเอียดกับเจ้าของโดยเฉพาะเคสขายเพื่อที่จะไปทำสัญญาปิดแบบนี้นะคะแต่ถ้าแบบใครมี มีเขาเรียกว่า มีจุดประสงค์ที่มันมากกว่านั้นนะคะเออมีจุดประสงค์ที่มันมากกว่านั้นนอกจากจะไปถ่ายรูปหรือว่าทำสัญญาปิดแล้วนะคะ เออก็เม้นมาบอกครูเบนได้นะคะว่าเฮ้ยแต่ครูเบนแต่หนูอยากจะไปทำแบบนั้นแบบนี้นะจะทำยังไงเช่นเป็นต้นนะคะบอกได้นะคะเนี่ยหรือครูเบนจะ มาไลฟ์ให้ฟังนะคะมาอัดคลิปให้ฟังเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับมือใหม่หลายๆคนนะคะที่มีคำถาม ประมาณนี้นะคะเนาะสามารถจะช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้เบื้องต้นนะคะครูเบนก็ยินดีนะคะเนี่ยแล้วก็แบบต้องรีบมาแบ่งปันเพราะว่าไปติดท้ายไลฟ์ของไลฟ์ที่แล้วนะคะว่าจะเอามาแบ่งปันให้ฟังนะคะเนาะอันนี้ก็เอามาแบ่งปันให้ฟังเรียบร้อยแล้วนะคะหวังว่า ทุกคนจะเอาสิ่งที่ครูเบนให้เนี่ยไปลงมือทำนะคะลงมือทำทั้งๆที่กลัวนี่แหละค่ะทุกคนความกลัวเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ถ้าแบบว่าไม่มีความกลัวเลยเนี่ยเราเราจะไม่มีการระมัดระวังในการที่เราจะทำนะคะเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ในหน้าต้องบอกแบบนี้นะคะในหน้าอสังหา ทุกคนทำได้ถ้า อยากทำมันจริงๆไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นะคะ เบนก็เป็นคนหนึ่งที่ ไม่มีความรู้เรื่องนี้มาก่อนนะคะแล้วไม่คิดว่าจะต้องมาสอนหรือว่ามาแบ่งปันหรืออะไรด้วยนะคะเป็นคนหนึ่งที่ก็ไม่มีความรู้มาก่อน แล้วลูกศิษย์ครูเบนที่ผ่านมาเนี่ย แทบจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะคะศูนย์นะคะความรู้เป็นศูนย์ เรียนกับครูเบนเขาพรุ่งนี้เรียนกับวันนี้พรุ่งนี้ปล่อยเคสเช่าได้แล้วหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนดูรีวิวหน้าเพจบางคนได้เงินแสนภายในสามเดือนจากการปล่อยเช่าแล้วอะค่าคอมเต็มเม็ดเต็มเหนียวเลยนะคะคือเงินแสนเลยนะคะไม่ใช่ยอดขายนะคะแต่เป็นค่าคอมนะคะทุกคน เคสเช่าอะมันคือค่าคอมนะคะ เออแต่ถ้าแบบเป็นเคสขายเนี่ยอ่ะสมมุติว่าปิดยอดเวลาเราได้ยินคนอื่นปิดยอดขายได้สิบล้านสิบล้านอย่างเงี้ยอันนั้นคือยอดขายแต่ค่าคอมเท่าไหร่ล้านละ สามหมื่น ก็ไปคูณเอาแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นต้นนะคะแต่อย่างลูกศิษย์ครูเบนที่บอกว่าได้ค่าคอมหนึ่งล้านเนี่ยภายในเจ็ดเดือนยอดขายเขาทะลุกี่ล้านแล้วอะคะแบบนี้เป็นต้นอันนี้ที่มาพูดก็คือว่าอยากเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนเนี่ยที่พูดมาส่วนใหญ่เป็นมือใหม่ทั้งหมดเลยเขาทำได้เราก็ต้องทำได้แสดงว่าเขาต้องรู้อะไรบางอย่างที่เรายังไม่รู้แค่นั้นเองนะคะฉะนั้นหน้าที่ของเราหน้าที่ของ เราอะที่เราอยากจะสำเร็จจากงานนี้หน้าที่ของเราคือเรียนรู้นะคะเรียนรู้แล้วไม่พอ เรียนรู้แล้วต้องลงมือทำด้วยนะคะเนาะ อันเนี้ยหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า คลิปนี้ จะอยู่มันจะอยู่ไปอีกนานอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่มาฟังตอนนี้เวลานี้นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะทำได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็เม้นมาได้นะคะ วันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ อ่าคุณนุกูลสวัสดีค่ะคุณปานีสวัสดีค่ะคือคือไลฟ์นี้ไม่ได้ดูดูคนเลยนะคะก็แบบ <laughs> อยากจะพูดก็พูดไปเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ เม้นมายินดีช่วยเต็มที่นะคะสำหรับใครที่แบบอยากเรียนรู้แบบเป็นขั้นเป็นตอน process กระบวนการแบบจริงจังทำงานเลยเลยทำงานเลยอะครูเบนอยากเป็นเลยอะแบบไม่อยากเสียเวลาไปลองผิดลองถูก แล้วแล้วแบบบางทีคลิปครูเบนเยอะมากเลยอะเออแต่มันแบบเป็นคลิปภาพรวมไลฟ์ภาพรวมแต่แบบ หนูอยากเรียนรู้แล้วอะเป็นขั้นเป็นตอนแล้วอะครูเบนอ่ะแบบเนี้ยมาเรียนรู้ได้นะคะ ทักแอดมินมาได้นะคะ มาเรียนรู้ ได้มีทั้งคอร์สออนไลน์คอร์สแบบเจอตัวแบบซูมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าถ้าโควิดหายเนี่ยก็จะมีแบบ คอร์สพาลงพื้นที่ก็จะกลับมานะคะไปลงพื้นที่กันนะคะเนาะโอเคค่ะวันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้สวยเป็นพิเศษนะคะ ต้องชมตัวเองนะคะ เพราะว่ามีฟิลเตอร์ลูกพระเจ้านะคะ <laughs> นะทุกคน ทุกคนไลฟ์หรือทำวิดีโอเนี่ย เพื่อทุกคนเลยนะคะ ต้องใช้ฟิลเตอร์ลูกพระเจ้าเวลาทุกคนมองเนี่ยก็จะแบบเอ้ยครูเบนสวยมันน่ามองแล้วก็แบบดูตลอดอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ นี่แหละนะคะ ต้องใช้ แอปพลิเคชันให้เป็นประโยชน์นะคะ เจอตัวจริงก็อย่าตกใจนะคะ เพราะจะสวยยิ่งกว่า <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย